เริ่มแบบนี้ครับ The Book of Boba Fett เนี่ยเป็นซีรีส์อยู่ในชุด Star Wars ซึ่งเอาจริงๆ ซีรีส์ชุด Star Wars นี่ก็ยังมีไม่ได้มากมายนักนะครับ ที่มัน spin-off มาจากหนังชุด Star Wars ทั้ง 9 ภาคเนี่ย ที่เริ่มมาก็เริ่มมาตั้งแต่ Mandalorian แล้วก็มาที่ The Book of Boba Fett เป็นเรื่องที่ 2 นะครับ เดี๋ยวก็มีโครงการจะมีนู่นนี่นั่นต่ออีกมากมายแล้วครับ เราเห็นโปสเตอร์โปรโมท Obi-Wan ออกมาแล้ว ผมพูดในรายการบ่อยๆ แล้วก็มีคุณผู้ฟังทวงอยู่ตลอดเวลาครับ ตั้งแต่ไอ้บริการ Disney Plus เนี่ย มันมาให้บริการในบ้านเรา ว่าพี่บอกพี่เป็นแฟน Star Wars พี่ดู Mandalorian หรือยัง ผมไม่ได้ดูสักทีครับ เพราะว่า จังหวะจะโคนมันไม่ได้ครับ มันเป็นซีรีส์เนาะดูมันก็ต้องใช้เวลาเยอะ ผมก็จริงๆผมกะจะดูตั้งแต่ Disney Plus มันเริ่มให้บริการเลยก็คือดูปีแรกทันที ก็ไม่ได้ดูฮะ ไม่ได้ดูไปไม่ได้ดูมาจนซีซั่น2มาก็ยังไม่ได้ดู จนซีซั่น2จบก็ยังไม่ได้ดู Mandalorian ครับ แต่ ส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ายังไม่อยากดู Mandalorian สักเท่าไหร่ตอนนั้นเนี่ย เป็นเพราะว่า ระหว่างทางเนี่ย คนเขาฮือฮากันมากครับ คนเขาก็ตื่นเต้นกันมาก แล้วมันเป็นความตื่นเต้นที่ได้อยู่ในโซเชียลมีเดียในช่วงเวลาที่ฝรั่งเขาดูใน Disney Plus คนไทยเราดูเถื่อนกัน คนที่ดูเถื่อนดูแบบว่าไปดูตามช่องทางธรรมชาติเนี่ยเขาก็ออกมาโม้มาดีมาตื่นเต้นกันว่ามันมีนู่นนี่นั่น 1 2 3 4 ผมก็รู้สึกว่าผมโดน spoil ไปพอสมควรในการดูเรื่องที่มันควรจะเซอร์ไพรส์ใน Mandalorian พอโดนเซอร์ไพรส์เนี่ยโดน spoil สิ่งที่เซอร์ไพรส์เหล่านั้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ายังไม่ดูแล้วกันเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันไปอย่างนั้นครับ แต่ สุดท้ายมาตัดสินใจดู Mandalorian ไม่ได้เพราะ Mandalorian ครับ แต่เพราะ The Book of Boba Fett ผมจำได้ผมตัดสินใจเปิด Mandalorian ดูตอนแรก ก็คือวันที่ Book of Boba Fett ตอนแรกเริ่มฉายครับ ถามว่ามันสัมพันธ์กันยังไง สัมพันธ์กันแน่นอนครับ เพราะผมอยากดู The Book of Boba Fett พูดอย่างนี้ก่อนนะฮะ ผมไม่ได้ชอบ Boba Fett นะครับ ผมเป็นแฟน Star Wars ที่ question ใน Boba Fett ตลอดเวลาครับ ว่ามันทำไมดังขนาดนั้นวะ ใครเป็นแฟน Star Wars จะรู้ดีครับว่า มันไม่มีอะไรเลย Boba Fett อะบทพูดก็น้อยมากเลย โอเคแหละ มันจับฮานโซโลได้ใน Empire Strikes Back แล้วมันก็แช่ฮานโซโลแช่แข็งไว้ แต่ทุกคนก็จำได้ไม่ใช่เหรอครับ ว่าตอนที่ มันอยู่ใน Return of the Jedi น่ะ ที่มันไปที่คฤหาสน์ Jabba the Hutt อะ สุดท้ายมันลงเอยยังไงชีวิตโบบาเฟตอะ กระป๋องกระแป๋งจะตาย ฮานโซโลตามองไม่เห็นนะครับ หันไปหันมาไหนโบบาเฟตอยู่ไหนโบบาเฟตอยู่ไหน แล้วไม้ไปเขี่ยโดนไอพ่นเจ็ตที่หลังมันนะครับ แล้วมันก็วุบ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 พุ่งไปชนกำแพงร่วงไปในหลุม แล้วก็ตายห่าง่ายๆอย่างนั้นเลย จนผมรู้สึกเลยครับว่าแฟน Star Wars กลุ่มที่เขาเป็น Boba Fett แฟนน่ะเขาจะอะไรกับมันนักหนาวะ และไอ้ทางจอร์จลูคัสก็พยายามมากนะครับโหคนชอบเนาะก็เอามันไปยัดใส่ในAttack of the Clone ว่าโอ้ต้นกำเนิด Boba Fett มันมีพ่อชื่อไอ้จาวาเฟตซึ่งเป็นตัวต้นแบบของโคลน แล้วไปเกิดโคลนขึ้นก็เลยขอโคลนมาตัวหนึ่งเอามาเลี้ยงเป็นลูก แล้วก็กลายเป็น Boba Fett เหรอ ไม่ซื้อนะครับ เข้าใจครับ100%ว่าดีไซน์มันเท่มาก แต่เหรอวะไอ้บ้านนี่ต้องมีซีรีส์ของตัวเองเลยเหรอ แต่สิ่งที่ผมอยากดู Boba Fett เนี่ย เพราะว่าผมดูตัวอย่างแล้วผมพบว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน The Book of Boba Fett เนี่ย มันเกิดขึ้นที่ดาวแททูอีนเป็นหลักครับ นั่นก็คือดาวที่ไอ้จาบาเดอะฮัตอยู่นั่นแหละครับ ผม in love with Tatooine Planet นะผมชอบครับ มันเป็นดาวหลักดาวหนึ่งของจักรวาล Star Wars มันมีองค์ประกอบซึ่งแค่ปราสาทจาบาเดอะฮัตนะฮะ อันนั้นก็น่าตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้ว แล้วยิ่งได้รู้ว่า โอ้ The Book of Boba Fett เนี่ย จะเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวโดยอ้างอิงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นใน Return of the Jedi ที่ปราสาท Jabba the Hutt เลย ฉากวัง Jabba the Hutt ฉากนั้นนะครับ ที่อยู่ต้นเรื่องของ Return of the Jedi ที่ลุคสกายวอล์กเกอร์เดินไปแล้วมีลูกกระตาโผล่มาแวบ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 แล้วมาถามว่าคุณเป็นใครมาทำไมเจไดมาทำอะไรนั่น ผมชอบมากครับ ผมมานั่งพินิจพิเคราะห์ดูแล้ว ฉาก Jabba the Hutt เป็นฉากที่ผมชอบที่สุดในหนังชุด Star Wars ทั้งหมด ใช่ ดังนั้นแล้วถ้า The Book of Boba Fett จะเล่าเรื่องราวอยู่แถวๆนั้น หุยเชื่ออยากดู The Book of Boba Fett แหกไปดู Boba Fett เลยดีไหม ไม่ดีครับ ผมไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงต่อเนื่องนะ แต่กลัวมันเชื่อมโยงต่อเนื่อง นั่นทำให้ผมก็เลยต้องย้อนไปดู Mandalorian ครับ โดยที่ไม่รู้ว่านอกจากไอ้เซอร์ไพรส์ที่เขาว่ากันมาน่ะ อุ้มไอ้ youngling ตัวนั้นน่ะ ไอ้เด็กหูยาวตัวนั้นน่ะ นอกจากนั้นแล้ว มันมีอย่างอื่นอีกเพียบเลยครับ <laughs> ผมเคยพูดสิ่งเหล่านี้เอาไว้ในตอนพูดถึง Mandalorian แล้ว จะไม่พูดซ้ำ แต่การดู Mandalorian ก็ทำให้สัมผัสได้ทันทีครับว่าบุญรักษาที่ไม่แหกไปดู Boba Fett เลย เพราะถ้าแหกไปดู Boba Fett เลย อันนี้เฉพาะตอนที่ดู Mandalorian อยู่นะครับโหมันมีเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงเชื่อมต่อเยอะแยะไปหมดเลย ใช่ โชคดีนะ ดู Mandalorian ก่อน จนมาถึงเริ่มดู The Book of Boba Fett ผมว่าผมเป็นเหมือนแฟนๆซีรีส์ Star Wars ที่ดู Mandalorian มาครับว่า Mandalorian มันพีคมากเลยเนาะมันแบบโหการผจญภัยของดินจารินกับไอ้โกรกู แล้วมันก็ช่างมีเรื่องราวย่อยๆในแต่ละตอนที่โหตัวละครมีเสน่ห์ฉากจบพีคอลังการสู้กัน โอ้ยมันมากเลยสนุกมากเลย พอมา Boba Fett ตอนแรก อะไรวะ <laughs> มันแปลกๆนะครับดู Boba Fett EP แรกมันแปลกๆ คือมันต่อเนื่องเชื่อมโยงมาจากตอนจบของ Mandalorian ผมไม่บอกแล้วกันว่ามันพูดถึงเรื่องอะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอจบฉากเนี่ยใน Mandalorian เนี่ย แล้วมาต่อใน Boba Fett เนี่ย มันก็เล่าเรื่องของ Boba Fett ที่เหมือนมันเป็นนายอำเภอใหม่นะครับ แล้วพยายามจะพิสูจน์ตนน่ะ ว่าฉันเองก็น่าเชื่อถือน่านับถือนะ มันก็แก๊กๆยังไงก็ไม่รู้ฮะ ดูไปนะ ดูไปเหรอ มันก็เจรจาอย่างนี้เหรอ กินพื้นที่ เรื่องเนี่ยมันเล่าเรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันสลับกับเรื่องราวที่ไอ้ Boba Fett รอดตายมาจากหลัง Return of the Jedi ครับ ผมอะไปกับ Boba Fett รอด เพราะว่าเรื่องในอดีตครับ นอกจาก Tatooine แล้วอีกหนึ่งตัวละครที่ผมเคยมีอคติด้วย คือไอ้พวก Sand People ฮะ Sand People ตอนอยู่ใน Return of the Jedi เนี่ย จริงๆ ตอนนี้มันได้ชื่อแล้วนะ เขาเรียกว่าไอ้พวก Tusken มันไม่ค่อยมีอะไรฮะ เมื่อก่อนมันก็คอยซุ่มยิงลุคสกายวอล์กเกอร์ หรือตอนที่ Force Awakens เขาแข่ง Pod Racer กัน ไอ้พวก Tusken ก็ซุ่มอยู่ในเนินทรายแล้วก็คอยยิง แล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็พูดแต่ ประทานโทษนะครับเหี้ยอะไรวะ <laughs> แต่การที่ The Book of Boba Fett เอาเรื่องของพวก Tusken มาต่อขยายเนี่ย ผมว่าผมไปกับไอ้ Boba Fett รอด เพราะว่าไอ้พวกนี้ครับ story ช่วงนั้นสนุกมากครับ เรื่องในอดีตสนุกจนรู้สึกว่าน้าไม่ต้องมาเล่าเรื่องปัจจุบันไหมอีตอนที่ Boba Fett แต่งชุดนอนเนี่ยผมว่าสนุกฮะแต่อาจจะ costume นะแกอาจจะประหลาดประหลาดนะครับ คือตัวแกก็ไม่ได้เล่นดีเลยอะไรอะนะ แต่ว่ามันก็เป็นคนที่เป็นคนผูกพันนะฮะก็โตมาด้วยกันนะครับ คือมันเชยนะ ถามว่าเชยไหมนะพูดตามตรงว่ามันเชยนะการไปเรียนรู้อยู่ร่วมกันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าชนพื้นเมืองอะไรแบบเนี้ย โอ้โห เชยระเบิดฮะ แต่มันเป็นความเชยที่ดูแล้วซาบซึ้งกินใจ <laughs> ผมแพ้ทางเรื่องแบบนี้ ผมแพ้ทางเรื่องแบบ ใครเคยดูหนังบาสเกตบอลเรื่อง The Air Up There อย่างนั้นฮะ ผมแพ้ทางการที่คนที่เป็นคนนอก ไปอยู่ท่ามกลางชนเผ่าพื้นเมืองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมของตัวเอง และไม่ยอมรับคนนอกเลยแม้แต่น้อยเนี่ย ณ วันหนึ่งอยู่ๆเขาก็ยอมรับคนนอกขึ้นมา ให้กลายเป็น one of them อะฮะ แล้วดีไซน์ต่างๆที่เขาเพิ่มเติมให้กับไอ้พวกทัสเคนเนี่ย ผมซื้อมากฮะ โดยเฉพาะอาวุธตะขออันนั้นครับ ผมชอบมากเลย นั่นคือส่วนที่ทำให้เราไปกับ Boba Fett ได้ในช่วงครึ่งแรก เพราะยอมรับครับว่าไอ้เรื่องการเจรจาเรื่องพื้นที่ฝืนกันนะ <laughs> ฝืนเหมือนกันนะ ก็มันก็พอไปได้แหละฮะแต่มันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนัก ผมย้อนอีกนิดเดียว คุณจะไม่สนุกได้ยังไงครับ มันมีฉากไอ้โบบาเฟตสอนทัสแคนขับ speeder อย่างเงี้ย <laughs> ไอเหตุการณ์ปัจจุบันน่ะไอเรื่องโบบาเฟตตามแบบว่าพยายามขยายอาณาเขตต้องการหาความยอมรับในฐานะ ไดเมียวคนใหม่เนี่ย ผมว่ามันมีจุดที่สนุกอยู่อย่างนึงคือมันมีของเก่าๆมาเต็มเลยครับ มันช่างทยอยเอา element ที่เรารู้จักมีตัวนั้นมีตัวนี้มีตัวนู้นเยอะแยะไปหมดเลย มันตื่นเต้นดี แต่หลังจาก อันนึงดูไม่ค่อยลงตัวอีกอันนึงดูโอเคเชยแต่ชอบเนี่ย สุดท้ายเส้นเรื่องมันก็มาผนวกกันครับ แล้วก็นำมาซึ่ง จุดที่เป็นไฮไลท์ของ The Book of Boba Fett ถึงแม้ว่าตอนต้นมันจะขึ้นแปลกๆเฮ้ยแต่พอเข้าไฮไลท์แล้วมันมากเลยนะครับ อาจจะติดอยู่นิดนึงคือ สัก EP ที่5กับ6มั้งครับ อันนี้ใช่ A Book of Boba Fett อยู่ไหม <laughs> ผมไม่ได้เป็นเซียนซีรีส์ต่างประเทศซีรีส์ฝรั่งอะไรมากนักนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่า มันเป็นอย่างนี้บ่อยไหม กับการที่อยู่ๆซีรีส์ ซึ่งมีตัวละครหลักที่เป็นชื่อเรื่องอะ เอามันถูกขโมยซีรีส์ไปทั้งตอนอย่างนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหม แต่ยอมรับว่าผมค่อนข้างตกใจครับ กับ Book of Boba Fett ในสัก EP ที่5ที่ฮะ ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะนี่ฉันดูเรื่องอะไรอยู่นะ <laughs> ผมยังไม่สปอยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคนที่ดูแล้วน่าจะเข้าใจตรงกันซึ่งผมว่านะ คือผมเข้าใจว่าทำไมเขาเล่าแบบนั้น สนุกไหมสนุก EP 5 EP 6 สนุกมากมีสิ่งที่อยากรู้โอ้ยคาใจมาตั้งนานได้เฉลยเรื่องราวไปต่อสักที เข้าใจสนุกแล้วก็บันเทิงมากๆแต่ ผมว่าไม่มีก็ได้ว่าวะ คือให้โผล่มาเลยอ่ะ คือให้โผล่มาเลยแล้วก็ให้น้าโบบาเฟตเขาก็ได้เด่นก่อนนะไหม <laughs> คือ ยกซีรีส์ให้2ตอนไปเลยอย่างนี้เหรอ เข้าใจว่าชอบ แต่มันไม่ใช่โบบาเฟตไหมคือไม่ขโมยไปเห็นเลยอ่ะมึงบ้าวะ ตอน7เพิ่งดูกันไปเมื่อวันพุธถูกไหมฮะคือวันพุธผมก็ดูวันพุธเลย เอาในสายตา แห่งการจับผิดก่อน ผมว่ามันซ้ำ ผมว่ามันดูแล้ว Mandalorian ตอนจบก็อย่างเงี้ย สงครามใหญ่ รวมตัวละครที่น่าประทับใจจากทั้งตอน ทุกตัวมี moment ของตัวเอง อุปสรรคใหญ่โต จะเอาชนะได้ยังไง ทีมฝั่งเราช่างดูเป็นรองเหลือเกิน โอ้โห เราพลิกล็อกด้วยวิธีการนี้ เชื่อขยี้ไม่ให้ตายให้หมด มันซ้ำๆนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นบีทเดียวกันไปหน่อย แล้วมันดูใกล้ๆกัน โอ้โห ต้อนจนมุมฝั่งนู้นดูเก่งเหลือเกิน อันนั้นคือการดูด้วยสายตา เขาเรียกว่าสายตาแบบ หรือจะเป็นคอลัมนิสต์อย่างนั้นนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วตอนดูอ่ะ ไม่ได้ใช้ตานั้นดูฮะ เปิดใจดูครับ <laughs> ผมดู EP 7 อ่ะ โอ้ เปิดใจดู โอ้ มันหยุดติ๋งๆนะโคตรมันเลย ผมชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ผมชอบการที่ตอนสุดท้ายแล้ว finale กันอย่างเงี้ยฮะ ก็คือมาเถอะมึงมา พี่ฉันมาแล้ว ผมมาแล้ว ตัวนี้มา มี moment ของตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้ทำแบบนี้ ไอ้ตัวนั้นทำแบบนั้น โอ้ I love it <laughs> ผมชอบ มันต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นการรวมตัวกันของตัวละครที่เรารักจากซีรีส์ แล้วเราก็ได้เห็น เขาเรียกว่าทีม Boba Fett แบบ full team นะครับ ผมว่าเขายังใจดีนะ ยังใจดีนะ ที่ตอนจบเนี่ย ก็ยังมี moment ให้น้า Boba Fett อยู่บ้าง ไม่ได้เทใจไปให้กับพระเอกของซีรีส์ทั้งหมดขนาดนั้น แต่ จริงๆอะ moment highlight ของ Boba Fett ก็แพ้อยู่นะครับ อันนั้นน่ะ อันดวลปืนอันนั้นน่ะ กับไฮไลท์ของ โอ้โห ไฮไลท์อันนั้นเด่นกว่าเยอะเลยอะ <laughs> แต่ถ้าไม่มองในมุมนั้น ไม่มองในมุมว่ามัน Boba Fett ยังไงวะ ทำไมไม่ทำเป็นอันเดียวกันไปเลย หรือว่าจะเรียกอะไรก็ได้ ไม่ต้องเอาใช้ชื่อตัวละครนะ ยังไงก็ว่ากันไปเลยก็ได้ ดูในฐานะแฟน Star Wars ผมอยากให้ไอ้น้องเขียวเนี่ย หยิบมาทั้งสองอัน <laughs> โอ้ ถ้ามันหยิบมาทั้งสองอันนะ ผมจะ โอ้โห ตายที่หน้าจอ ดังนั้นแล้วสรุปครับว่า ถ้าดูด้วยสายตาแฟน Star Wars เนี่ย ผมว่ามันไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่ชอบครับ The Book of Boba Fett อะ คนทำรู้มากเลยว่าเราอยากเห็นอะไร ทุกอย่างยังคงต่อเนื่องจาก Mandalorian ครับ ก็คือการหยิบเอาองค์ประกอบที่เรารู้จักอยู่แล้ว เอากลับมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ คือถ้าจอห์นฟาฟโรกับโรเบิร์ตโรดริเกซทำได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วคิดอันนี้ออกมาได้ทำไมไม่คิดให้มันได้เร็วกว่านี้สักหน่อยวะ คือถ้าเขาใช้ element พวกนี้นะครับในการทำ Star Wars ตั้งแต่ Daisy Ridley โผล่มานั่นนะครับ Force Awakens มั้งมันคงจะทำให้หนังชุด Star Wars 3 อันท้ายเนี่ย กลมกล่อมและลงตัวไปกว่านี้ ผมเสียดายแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ผมว่า Star Wars เจอทางครับ mood มันต้องประมาณนี้ มันต้องตลกประมาณนี้มันต้องแอคชั่นแล้วมีความเชยๆประมาณนี้ โอ้โหเมื่อเขาเจอเคมีนี่นะไอ้จอห์นฟาฟโรนี่ก็เก่งเหลือเกินเนาะช่างมีความสามารถในการหาสูตรดีเหลือเกินอ่ะ มีคนถามว่าตอนเลือกอ่ะกรี๊ดไหมผมไม่กรี๊ดฮะ เพราะว่าผมรู้นะผมรู้อยู่แล้วว่าน้องจะเลือกแบบไหน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราได้ดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นไปแล้วครับ เราได้เห็นไปแล้วว่าบนดาวโรงเรียนเจไดอ่ะ Jedi Academy ของลุคสกายวอล์กเกอร์อ่ะ อุ้ย spoil <laughs> มันลงเอยยังไง ดังนั้นเมื่อเราเห็นอันนั้นไปแล้วอ่ะเราจึงรู้ครับ ว่าแกจะเลือกอะไรอ่ะอันนี้ผมคิดว่าผมเดาได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะนะฮะ สรุป The Book of Boba Fett ถ้าดูเป็นซีรีส์จริงจัง ไม่ได้สนใจความ fan service Star Wars ยังไงก็แพ้ Mandalorian ครับ แต่ถ้ามองในมุมแฟน Star Wars Boba Fett ชนะเยอะฮะ Boba Fett ใส่ให้เยอะกว่า <laughs> แค่มีขี่ตัวใหญ่ฮะแค่มีขี่ตัวใหญ่ผมก็ให้ชนะ Mandalorian แล้วครับ ผมชอบมากเลยอันนั้นน่ะ ผมมาติดใจไอ้ตัวนั้นน่ะมาตั้งแต่ Return of the Jedi แล้วครับ คุณคิดดูเขาเอาองค์ประกอบที่มันเกิดขึ้นใน Return of the Jedi อ่ะมาสร้างเป็นสิ่งที่อยู่ใน The Book of Boba Fett ได้ยังไง สัตว์ประหลาด อยู่ใต้ถ้ำของ Jabba the Hutt ในจังหวะที่มันโดนลุคสกายวอล์กเกอร์เอาประตูหนีบเนี่ย มีคนเลี้ยงออกมาน้ำตาซึมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงสุดรักของมัน แพ้ เขาหยิบเอาองค์ประกอบทุกอย่างครับว่าไอ้ตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงใช้ในการรบและต้องมีความสัมพันธ์กับผู้เป็นเจ้าของ แล้วเขาก็เอาอันเนี้ยองค์ประกอบเนี่ยที่ไม่รู้จอร์จลูคัสคิดหรือเปล่านะครับตอนเราทำ Return of the Jedi อ่ะ เอามาใช้ได้แบบนี้แล้วมีขี่ <laughs> ผมไม่ให้คะแนนแล้วกันนะครับ เอาอย่างงี้ ผมไม่บังอาจให้แต้มอะไรทั้งสิ้นน่ะ เดี๋ยวหาว่าลำตะแคงลำเอียงกัน สนุกครับ สนุก แล้วก็ ดูได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก <laughs> คือ ตัวละครคนแสดงเป็นโบบาเฟตน่ะ เขาขนาดเขากล้าใช้นักแสดงเก่านะครับ ซึ่งไม่ได้มีบารมีบารเมออะไรเลยนะครับ ผมว่ามันออกมาดีได้ เพราะว่าแกนกลาง แกนหลักอ่ะมันแข็งแรง อาจจะติดสักนิดนึงที่ไม่ชอบจริงๆเนี่ย มันชื่อเชดเบน เชดเบน อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมว่าผมพูดได้เต็มปากเต็มคำ ผมไม่ชอบไอ้น้านี่ว่ะ มันกิ๊กก๊อกนะ <chuckles> มันกิ๊กก๊อกอ่ะ มันเหรอวะ ท่าเยอะอ่ะ ท่ามากอ่ะ แล้ว ฮะ แค่เนี้ยเหรอ เข้าใจฮะ รู้ว่ามันเคยอยู่ในการ์ตูนและมีความสำคัญมาก่อน การนำมันมาใช้ ในซีรีส์นี้เนี่ย ไม่ว่ามันจะมีประวัติศาสตร์ยาวนานเคยอยู่ในการ์ตูน ผมเอาจริงๆ ผมไม่แคร์นะฮะ ผมไม่อยากรู้ด้วย ผมเอาเฉพาะหนังกับซีรีส์ ผมว่ามันไม่ได้อะไรเลย <laughs> อาจจะเป็นการล้อเลียน ผมว่าอาจจะเป็นการซัทไทร์มันก็ คล้ายๆโบบาเฟตในอดีตนะครับ <laughs> ที่ออกมาเป็นแบบเนี้ย คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆโบบาเฟตเมื่อก่อนก็อย่างนี้แหละฮะ ถ้าดีทีเหลว แต่ณวันนี้โบบาเฟตขนาดตอนนั้นถ้าดีทีเหลวนะณวันนี้ยังมีซีรีส์เป็นของตัวเองได้เลย ติดก็ติดไอ้บ้านี่เลยฮะ ไอ้ตาแดงเนี่ย ท่าเยอะอ่ะ ท่าเยอะ โถ่เอ้ย ดังนั้นสรุปโดยรวม ผมชอบ ยังไงไม่มีเหตุผลที่จะไม่ชอบแล้วครับ และนี่คือ The Book of Boba Fett ครับ